ลำแพนเต้ยเสด็จหน่วยสอง มีงานหน่อยงานใหญ่อย่าลืมเอินไตเด้อกับทีมงานสาวหน่อยแพงบริวารสิเป็นวงใหญ่ครับสาวหน่อยเพชรแพงรถแห่ทั้งหน่วยหนึ่งและหน่วยสองครับหน่วยหนึ่งรถแห่ลำเพลินเต้ยเสด็จหน่วยที่สองลำแพนเต้ยเสด็จนะครับหน่วยสองฝากไว้กับพี่กับน้องและท่านมีการมีงานครับราคาย่อมเยาระบบไฟแสงสีเสียงศิลปินนะครับมากมายฝากไว้อีกหนึ่งเวทีกับทีมงานสาวน้อยเสด็จแบน
ส่งความสุขครับคืนในช่วงนี้ครับผมกับพวกเราชาวทีมงานสาวน้อยเสด็จแบนในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ใครชอบใครเซ็งเอาเสียงเพลงบอกหน่อย ปลื้มหลายๆก็ได้สาวน้อยที่ไปยืนคอยอยู่หน้ารถแห่วงวงจรรถแห่นำรองโชว์ของคนแอนไปสองแจงละมามวนน้ำกันไปสองแจงของมามวนน้ำกันสาวน้อยกำลังมันเสิร์กันให้เต็มที่เสิร์กัน ให้เต็มที่ขอบคุณแม่หนูครับขอบคุณทีมงานจากบ้านสองคอนด้วยนะครับ เอาพ่อน้องกันเด้อพี่น้องเด้อสาวน้อยเสด็จแดนมาแล้ว ขอบคุณมาดามมดด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม เอาฟ้อนพี่น้องฟ้อน เดินเสด็จไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ครับผมนำมาพบกับคอนเสิร์ตกับพวกเราทีมงานสาวน้อยเสด็จแดนครับในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอเสียงผู้ถือเรื่องไปหนาเด้อ